มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อดีตภรรยาเสี่ยปานเปิดใจ หลังไม่ได้ส่วนแบ่งพินัยกรรม พร้อมเผยยอดเงินที่เห็นล่าสุดในบัญชีของเสี่ยปาน จากกรณีนางสาวสุธารีแก้วสวนจิกอายุ 47 ปี พี่สาวของเสี่ยปานเปิดเผยว่าปานน้องชายจากไปแล้ว และถามว่าห่วงของเรื่องมรดกของเสี่ยปานจะวุ่นวายหรือไม่ หากว่าอดีตภรรยาของเขาจะมาขอส่วนแบ่งด้วย นางสุธารีบอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าในพินัยกรรมเขาเขียนไว้แล้วว่าลูกเขาคงจะได้หลายล้านอยู่ อดีตภรรยาของเสี่ยปานได้ออกมาร้องเรียนว่าลูกชายไม่ได้รับเงินตามที่ตกลงกันเอาไว้นะคะ โดยตามพินัยกรรมเสี่ยปานระบุว่าจะมอบเงินให้กับลูกชาย 2 ล้านบาท และจะให้พี่สาวของเสี่ยปานต้องจ่ายเงินเดือนให้กับลูกชายเดือนละ 7,000 บาทอีกด้วยค่ะ แต่ว่านับแต่ตั้งแต่ตุลาคม 2565 เป็นต้นมา ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆตามที่ระบุในพินัยกรรม ทำให้อดีตภรรยาต้องออกมาฟ้องศาลเพื่อให้อีกฝ่ายดำเนินการตามพินัยกรรม โดยทั้งสองฝ่ายมีนัดกันขึ้นศาลอีกครั้ง ในวันที่ 30 มีนาคมนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายพี่สาวของเสี่ยปานไม่ได้ไปขึ้นศาลตามนัดค่ะ ล่าสุดนางสาวสวนีอดีตภรรยาเสี่ยปานได้เผยว่าตนเองมาเรียกร้องครั้งนี้ เพื่อที่จะให้ลูกชายของอดีตสามีควรได้รับตามที่เขาตั้งใจเอาไว้ ยืนยันไม่มีเจตนาอย่างอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินจากการถูกลอตเตอรี่ที่ทราบว่าเหลือในบัญชีเกือบ 10 ล้านบาท ทรัพย์สินบ้านแล้วก็ที่ดินอีกหลายแปลง อย่างรถยนต์คันที่อดีตสามีถูกหวยเพราะว่าป้ายทะเบียนรถนั้นความตั้งใจของเขาอยากจะให้ลูกชาย แต่พอไปถามปรากฏว่าป้าและลุงบอกว่าเอาไปเข้าไฟแนนซ์แล้ว หากอยากจะได้ไปไถ่เอาเอง 170,000 บาท อดีตภรรยาเสี่ยปานเปิดใจหลังไม่ได้รับส่วนแบ่งพินัยกรรม พร้อมเผยยอดเงินที่เห็นล่าสุดในบัญชีของเสี่ยปานค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ